สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับสายโหดเมืองอำนาจคือเก่าครับนี่ กำลังลุยผานสามครับนี่ ใกล้สิแล้วแล้วครับบ้านนี้ ลุยต่อเนื่องเลยครับ ไถผานสามครับ ปลูกอ้อยครับ โอ้ใกล้สิเที่ยงแล้วเสียงรถก็ยังห่าวคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย นึกว่าแต่คนขับหิวข้าวแล้ว โอ้ย เบิ่งแต่ท่อโลดครับสังเกตเลยครับ จักโหดบ่โหดละ ควันกระจายเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเขาว่าเพาะรถไถฟอร์ดครับนี่เผาเดียวครับพี่น้อง สี่สูบครับรุ่นนี้ กำลังลุยผานสามครับนี่ โอ้แต่ว่าไถก็ ดินก็อยากล่มแน่นะครับฟังนี่ เพราะว่า มันเป็นแอ่งครับฟังทางนี้ น้ำขัง เดี๋ยวอีกฟังทางนี้คือสิบ่ยากปานใดครับไถนี่ ก้อนขี้ไถฟงจากๆเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย บืนเป็นบืนครับมื้อนี้ โอ้ ลมก็สิแฮงแน่เด้อครับมื้อนี้เพราะว่าอยู่มุมสูงครับมื้อนี้ ถ่ายมุมสูงเลยครับนี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ซื้ออาดลาดครับ ของ ก้อนขี้ไถเพิ่น ล่ม เป็นแถวเลยครับ เอาวิดวางต้นไม้ได้แล้วบัดนี้เบิดแล้วครับต้นไม้บัดนี้ ไถยาวเลยพี่น้องเอ้ย ลวงสาวเดียวเลย บ่ต้อง ลบต้นไม้ยากครับบัดนี้ อุ้ยควันแตกกลุ่มเลยครับพี่น้องเอ้ย ผมนี่สั่งเหยียบอย่างเดียวครับนี่เพราะว่ามัน สิเที่ยงแล้วครับนี่ บ่ไหวแล้วหิวข้าวแล้วครับนี่ นี่ล่ะเหลืออีกบ่กี่ข้องครับนี่ เหลืออีกประมาณข้างละ สี่ข้องครับนี่ประมาณ แต่ว่าสไตล์ของฟอร์ดเพิ่นก็ไถม่วนอยู่เด้ครับ แต่ว่าย่านแต่ดินลมครับพี่น้องเอ้ย ถ้าดินบ่ลมนี่ บ่ย่านปานใดครับฟอร์ดนี่ อย่าให้มันลมน้ำเอ้ยอยู่เจนั่นน่ะ แน่ๆๆๆๆๆอย่าเด้ ฟอร์ดนี่ย่านแต่ดินลมครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าดินบ่ลมเนี่ยบ่น่าสิมีปัญหาครับ สำหรับ สิเป็นงานไถหรือว่าสิเป็นงานดันครับ เสียงหวานนะครับมื้อนี้ ยาวเลยครับยาวเลย พักทีเดียวคือกินข้าวพอละครับมื้อนี้เฮา เพราะว่าใกล้เวลาแล้วล่ะ โอ้เสียงหวานครับพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเที่ยงแล้วหวานจ้วยๆแล้วครับ คนขับก็เริ่มหิวข้าวแล้วมื้อนี้โซเฟอร์เฮา แต่ว่าเสียวมันแล้วนะครับจักสิกินข้าวมื้อนี้ ไป ลุยอย่างเดียวเฮามื้อนี้
นี่แหลมแล้วมาบ่
จักหน่อยแล้วก็สิมา เดี๋ยวเราก็มาแล้วมันสิเที่ยงเลยนี่
แม่งว่าก็จะว่าจะเฮ็ดทางให้ให้ใหม่เนี่ย
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ครับ
เวลาฝนตกมามันก็จะเที่ยว ไปให้ไปหน้าเอาไปยาก
สิเดี๋ยวสิเฮ็ดให้อยู่
ว่ากันไปเฮ็ดกับว่าไปเที่ยวรถไปเฮ็ด
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ เอาใกล้สิแล้วล่ะครับ เอาไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม